โครงการถวายเทียนพรรษาสักการะสังฆบิดรเมืองพระชนกจักรี 10 วัด 11 พระมหาเถระใน1วัน เทียนพรรษาเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลชาวพุทธยึดถือเป็นประเพณีนำเทียนไปถวายพระภิกษุในเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อปรารถนาให้ตนเองเป็นผู้เฉลียวฉลาดมีไหวพริบประดุจแสงสว่างของดวงเทียนเทียนพรรษาคือเทียนขนาดใหญ่และยาวเป็นพิเศษกว่าเทียนชนิดอื่นสำหรับจุดในโบสถ์ตั้งแต่วันเข้าพรรษาจนถึงวันออกพรรษาการที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการจำพรรษาอยู่ณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งตลอด3 เดือนแก่พระภิกษุสงฆ์นั้นเพื่อให้พระสงฆ์ได้หยุดพักการจาริกเผยแผ่ศาสนาไปตามสถานที่ต่างๆซึ่งจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝนเพื่อป้องกันความเสียหายจากการเดินเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้านและโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาจำพรรษาตลอด3 เดือนนั้นเป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญในรอบปีที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่จำพรรษารวมกันภายในอาวาสหรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่พระสงฆ์ด้วยในวันเข้าพรรษาและช่วงฤดูพรรษาการตลอดทั้ง3 เดือนพุทธศาสนิกชนถือเป็นโอกาสอันดีที่จะบำเพ็ญกุศลด้วยการเข้าวัดทำบุญใส่บาตรฟังพระธรรมเทศนาสิ่งที่พิเศษกว่าวันสำคัญอื่นๆคือมีการถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์ด้วยเพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้สำหรับการอยู่จำพรรษาอานิสงส์ของผู้ถวายเทียนพรรษา 1. ทำให้เกิดปัญญาทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งเทียน 2. ทำให้ชีวิตสว่างไสวรุ่งเรืองผู้ถวายย่อมเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ 3. ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆที่มีปัญหาร้ายกลับกลายเป็นดี 4. ย่อมเจริญไปด้วยมิตรและบริวาร 5. ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย 6. เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว 7. เมื่อลาลับโลกนี้ไปแล้วย่อมไปสู่สุคติและสวรรค์ 8. หากสั่งสมบารมีมากพอย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุคือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่นิพพาน วัดภูจวงได้จัดโครงการถวายเทียนพรรษาวันเดียว 9 วัดมานาน มีพุทธศาสนิกชนสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นอันมาก ในปีพุทธศักราช 2568 มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นจากเดิมคือนำพาพระภิกษุสงฆ์ในเขตอำเภอบ้านไร่ ร่วมเดินทางไปสักการะทำสามีจิกรรมแก่พระสังฆบิดร พระมหาเถระฝ่ายปกครองที่รับภาระธุระในการปกครองดูแลคณะสงฆ์ในจังหวัดอุทัยธานี เพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่สงฆ์ได้ทำตามพระโอวาทที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในอปริหานิยธรรม 7 ประการ ที่เป็นเหตุแห่งความเจริญและความไม่เสื่อมของผู้ปกครองและผู้บริหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนา หลักธรรมนี้ส่งเสริมความสามัคคีความเป็นธรรมและความเจริญขององค์กรได้แก่ 1. หมั่นประชุมกันเนืองนิด มีการประชุมปรึกษาหารือกันเป็นประจำเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาองค์กร 2. พร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงกันทำกิจที่พึงทำการประชุมและการทำกิจต่างๆต้องพร้อมเพรียงกันไม่แตกแยก 3. ไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติไม่ล้มล้างสิ่งที่บัญญัติการออกกฎระเบียบใหม่ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎเดิมและไม่ทำลายกฎเดิม 4. เคารพผู้ใหญ่เชื่อฟังผู้ใหญ่ประพฤติตามผู้ใหญ่ให้ความเคารพและเชื่อฟังผู้ที่มีอาวุโสและประสบการณ์ 5. ไม่ลุแก่อำนาจการใช้อำนาจต้องอยู่บนความถูกต้องและความเป็นธรรม 6. ให้ความเคารพนับถือบูชาบำรุงรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ 7. จัดการอารักขาบำรุงคุ้มครองดูแลและคุ้มครองผู้ที่ควรได้รับการคุ้มครอง หลักธรรมเหล่านี้เป็นแนวทางในการสร้างความเจริญและความมั่นคงให้กับองค์กร ไม่ว่าจะเป็นองค์กรทางโลกหรือองค์กรทางธรรมกำหนดการวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 5:45 น.เคลื่อนขบวนจากวัดภูจวง อำเภอบ้านไร่ เวลา 6:30 น.ทำสามีจิกรรมเจ้าคณะอำเภอทับทัน ถวายเทียนและผ้าป่าวัดสารวนาราม อำเภอบ้านไร่ เวลา 8 นาฬิกาทำสามีจิกรรมเจ้าคณะอำเภอห้วยคด ถวายเทียนและผ้าป่าวัดสมอทอง อำเภอห้วยคด เวลา 9 นาฬิกาทำสามีจิกรรมเจ้าคณะอำเภอลานสัก ถวายเทียนและผ้าป่าวัดประดูยืน อำเภอลานสัก เวลา 10 นาฬิกาทำสามีจิกรรมรองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีรูปที่ 1 ถวายเทียนและผ้าป่าวัดลานสัก อำเภอลานสัก เวลา 12 นาฬิกาทำสามีจิกรรมเจ้าคณะอำเภอสว่างอารมณ์ถวายเทียนและผ้าป่าวัดทุ่งสงบอำเภอสว่างอารมณ์ เวลา 13:30 น.ทำสามีจิกรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองถวายเทียนและผ้าป่าวัดมณีสถิตกปิฏฐารามอำเภอเมือง เวลา 14:30 น.ทำสามีจิกรรมรองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีรูปที่ 2 ถวายเทียนและผ้าป่าวัดอมฤตวารีอำเภอเมือง เวลา 15:30 น.ทำสามีจิกรรมเจ้าคณะอำเภอหนองขาหย่างถวายเทียนและผ้าป่าวัดหลุมเข้าอำเภอหนองขาหย่างเวลา 16:30 น.ทำสามีจิกรรมเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีและเจ้าคณะอำเภอหนองฉางถวายเทียนและผ้าป่าวัดหนองขุนชาติอำเภอหนองฉางเวลา 18 นาฬิกาทำสามีจิกรรมเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่ถวายเทียนและผ้าป่าวัดภูจวงอำเภอบ้านไร่เวลา 19 นาฬิการับประทานอาหารเย็นร่วมกันแยกย้ายเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่มิตรชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ จัก ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
วาหาอุโภคุลาปาติสันติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย เหรียญคู่นี้ พร้อมกับของบริวาร ไว้ณอุโบสถแห่งนี้ เพื่อเป็น พุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ศีลชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ภันเต ปังสุกุระจีวรานิ สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร ทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
อาเทเรปมาเตถะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนปันเต สมามะปันเต
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคภันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังภันเต เอตัง ปทีปยุคังสปริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสสมิง อุโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อะยัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปทีปยุคัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย เทียนคู่นี้ พร้อมกับของบริวาร ไว้ณอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายผู้เทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
ขมามิตุมเหหิติขมิตพัง
ขมามะภันเต นิมนต์ พระสงฆ์ทุกรูปได้กราบหลวงพ่อพร้อมกันนะครับกราบ กล่าวคำถวายเทียนนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัตเทภันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังภันเต เอตัง ปทีปยุคัง สปริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสสมิง อุโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อะยัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปทีปยุคัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากัญเยวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยคทานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย เทียนคู่นี้ พร้อมกับของบริวาร ไว้ณอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายคู่เทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสุกุลจีวรานิ สปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ